อ้าวเรียบร้อยท้องขาวโบ๊ะ โหตัวไม่ใหญ่ครับเป็นหนูครัวจริงๆด้วย รูใหญ่ๆผมนึกว่าหนูแผง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสวัสดีทั้ง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ผู้ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจทุกท่านเลยครับ วันนี้มายามหนูเหมือนเดิมครับ เป็นกับดักเหล็กครับ เมื่อวานดักไว้ <laughs> ดักไว้ได้แค่8หลังครับฟ้ารั่วมาเมื่อคืนไม่รู้หนูจะเข้าหรือเปล่าครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวใหม่ของผมครับ สูบน้ำไว้คันนี้ฝนมันตกเลยดับครับน้ำไม่พอเดี๋ยวต้องสูบน้ำใหม่ครับ ฝั่งนี้เป็นของพี่ข้างๆครับ เป็นคะแนนครับดักไว้5หลังครับ อันนี้1 2หลังตรงกลางอีกหลังนึงแล้วอันท้ายนู่นอีก2หลังเป็น5หลังครับ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ ของอีกฟางคนละแปลงครับ ของพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ตรงนู้น ดักไว้อีก3หลังครับเป็น8หลัง จะหมานไม่หมานจะโดนไม่โดน หนูจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเมื่อคืนโอ้โหลมแรงมากครับ ฟ้ารั่วมาเลย แต่ตกแป๊บเดียวครับตกไม่นานแต่หนักครับลมแรงมาก ไปครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันฝากติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไปกันเลย Let's go เอานี่มาคุยใหม่มั้งครับนี่ นี่ตัวไม่รู้ตัวยังอยู่หรือเปล่าครับ คุยเก่าๆหน่อย หรือมันรูหากินเฉยๆครับ ข้าวเขากำลังท้องครับเขาเราก็ไล่น้ำไม่ทันครับ มันกินน้ำเยอะครับอากาศร้อนด้วยไล่น้ำไม่ทันมันก็มีที่เป็นโคกๆมันก็จะแห้งหน่อยครับ ครับตรงนี้2หลัง เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ครับหมายไว้ หวังว่าจะโดนครับ อันนี้เป็นหนูครัวครับ ไม่เอาครับ นี่ครับ อันแรกก็ล้างไม่ดีแล้วครับ <laughs> เป็นหนูโครรัวๆครับ อันแรกไม่เอาครับ ให้ดูรูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ครับรูมันอยู่ใกล้ๆนะครับ เดินทางออกไปเนี่ยคุยนะ ผมดักไว้ตรงนี้ ไม่เอาครับ อีกอันอีกรูอยู่ใกล้ๆกันครับนี่ นี่ครับ วันนี้มีตัวแน่ครับคุยเมื่อคืนเลยเนี่ย นี่ครับ คุยสดๆใหม่ๆเลยครับ รู้ไหมเอี่ยมเลยครับ ไม่เอาเหมือนกันครับ เหยื่อรองเท้าฟองน้ำครับหัวเชื้อ นี่ต้องมีแก้มือครับ สงสัยต้องเอาหอยเอาอะไรมาดักนี่ครับรู้ใหม่ๆเลยมีตัวครับ1,000,000%ทางลื่นเลยครับ ไม่เป็นไรครับสองหลังผ่านไป ล้างไม่ดีอีกแล้วสิ <laughs> ครับฝากผลงานตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยครับ8หลังจะคุณภาพหรือเปล่า8หลังแล้ว3ตัวไป <laughs> เอาบรรยากาศ ทุ่งนายามเช้าครับอากาศดีๆครับอากาศเย็นๆสบายเลยครับ ครับถึงอีหลังแล้วครับหลังที่3ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ จะโดนไม่โดน เขาไรเขานาก็เลยลืมรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทยาวๆหน่อย เสียวขาครับงูเยอะมาก ครับหลังนี้จะเป็นยังไง หลังนี้ก็ไม่โดนครับ เอาแล้วเนี่ยครับรอยเท้า มันเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับ เอาแล้วครับตามหลังผ่านไปครับ ดักว่าได้ยากแล้วครับเมื่อคืนโดนพายุอีก <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาเลาะนาไปในตัวครับ <laughs> ชมบรรยากาศไปครับ ท้องไร่ท้องนายามเช้าครับ ข้าวเขียวๆชอุ่มเลยครับ อากาศเย็นๆ ไปครับดูหลังต่อไปกัน นะครับลุ้นกันตรงนี้สองหลังครับตรงแยกคันนาเลยครับ แยกคันนาระหว่างคันแดน เห็นไหมเนี่ย โอ้โหเห็นแล้วครับ ไม่กินครับ โอ้ดูมันเย้ยครับ มันมากัด หญ้าหน้ากลับเลยครับเนี่ย เมื่อวานไม่มีนะครับเนี่ยมันมากัดหญ้าหน้ากลับเลยครับ นี่ครับเดินลื่นเลยครับเนี่ย น้ำขุ่นเลย ไม่เอาครับสุดยอดหนู แต่ที่จะกินเหยื่อครับไม่กินครับกัดหญ้าหน้ากลับเฉย โอ้ระดับเลยครับหนู <laughs> นี่ครับรูมัน สุดยอดมากครับความรู้ ครับอีกอัน ดูสวยๆเลยครับน่าจะได้ตัว อันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ กัดหญ้าหน้ากลับอีกแล้ว ครับครัวหนูครัวสวยๆนะครับ นี่ครับลอยคุยลอยลงลอยขึ้นลอยลงครับ นี่ต้องโดนฟ้าผ่าแล้วมั้งเนี่ยหนูตัวน้อยงั้นเอาอยู่ครับฟ้าผ่าผม ตัวใหญ่ไม่ค่อยอยู่ครับ ทางลื่นๆนี้น่าโดนครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับข้าวเขา เพิ่งออกครับยังไม่เหลืองยังมีโอกาสอยู่ครับ แต่ ท้ายๆนี้มันมีหมาจรครับเขาเอาข้าวมาส่งด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยงครับมันนอนอยู่นาครับ เขาก็เมตตาเอา ข้าวมาส่งให้ครับเกือบ10 ตัวเดินมาเป็นขบวนครับข้าวเติงหมดมันมานอนอยู่ในนาครับ มาขับหนูขับอะไรในนาน้ำแห้งครับ ยังพลาดอยู่นะครับเป็นรุ่น3หลังสุดท้ายครับ มาครับ3หลังสุดท้ายแล้ว <laughs> จะมาไม่มาไม่รู้นะ อากาศก็ไม่เป็นใจด้วยครับเมื่อคืน แปลงนี้เป็น ข้าวดำครับ นู้นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นครับ ข้ามมาฝั่งนี้แปลงนี้ แปลงติดๆกันนะครับ เป็นข้าวดำเขากำลังทอยน้ำมาเลยครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับหนูมันอยู่รูคันแดนข้างป่าถั่วเก่าครับ อยู่ข้างบนหน่อยไม่เป็นไรครับ ทางสวยมากครับรูใหญ่เดี๋ยวให้ดูผู้ชม ได้ดูกันครับ นี่ครับมันเป็นข้าวห่างๆเนี่ยมันเป็นรอยหนูเดินก็มีนะครับ แต่ไม่รู้จะดักยังไงต้องใส่ต้องเอาด้วงมาปักครับน่าจะเป็นหนูใหญ่ เพราะมันห่างๆบางๆครับโล่งๆ มันไม่ใช่ข้าวหวานนะครับเป็นข้าวดำ หนูลิงหนูอะไรเต็มคันนาหมดครับ นี่ครับ ขุยหนูลิง เต็มเลยครับ น้อยค่อยเดินครับ <laughs> ผมเสียวขา อากาศครึมๆอย่างนี้ด้วย นี่ครับรอยมันกัดข้าวกัดอะไรเป็นทางเลยครับนี่ ขอให้ได้ครับแล้วตัวยังอยู่นะครับหมาจะคาบไปหรือเปล่าไม่รู้นะ อันแรกเห็นแล้วครับ สาวหญ้าปกเอาดึงหญ้าปกครับไม่เอาครับ นี่ครับมันโล่งๆนะเป็นทางมาอย่างนี้ครับ นี่รูครับ รูสวยๆนะครับ นี่รอยมันกัดข้าวครับนี่ข้าวขาดเต็มเลย กัดใหม่ๆนะครับนี่ ยังโดนฟ้าผ่าครับ นี่ครับยาวปื๊ดมานี่ครับ เป็นร่องมาเลยครับนี่ ผมดักตรงนี้ ไม่เอาครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ดูสวยๆครับนี่คุยใหม่ๆเลยมีตัวแน่ครับ อันนี้ก็ใหญ่ครับนี่ ยังใหญ่ครับทางลื่นเลยครับนี่ ปื๊ดมานี่ครับ ทางสองเส้น ปุ๊บ อันนี้ก็ใหญ่ครับถ้าหนูครัวก็ครัวใหญ่เลยครับนี่ รอยเอาหอยมากินครับนี่ นะครับปื๊ดไปนู่นครับ มางี้ครับ นี่ครับ ถ้าครัวก็ครัวใหญ่เลยครับ นี่ครับรอยมันคุยออกมานี่มีตัวนะครับนี่ หลังแรกมาแล้วเหลืออีก2หลังครับมาเอาหลังนี้ก่อนเลย ทางยังสวยมากครับนี่หน้าเอาฟ้าผ่าทำไม่ได้ครับ ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวขาครับ อันนี้ไม่เอาครับ นี่ครับรอยปื๊ดมาอย่างนี้ผมก็เลยดักอยู่ในป่าผักบุ้งตรงนี้ ได้กลิ่นคาดว่าจะเอาครับไม่เอา เนี่ยเราไม่เอาหอยเอาอะไรมากินครับเต็มเลย ทางสวยๆลื่นๆเลยครับ หมามันกลัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครับเดี๋ยว ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันเลย จะได้ตัวมาเนาะวันนี้ เนี่ยทางลื่นดีมากครับ อันอยู่ตรงไหน นี่ ผมหมายไว้ครับ ต้องค่อยๆเข้าไปครับเดี๋ยวไปเหยียบข้าวเขา อ้าวเรียบร้อยท้องขาวโบ๊ะ โหตัวไม่ใหญ่ครับเป็นหนูครัวจริงๆด้วย รูใหญ่ๆผมนึกว่าหนูแผง เอาละครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้ว มา เอามาดูชัดๆ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้นะ ตัวเดียวเฟี้ยวเลย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับหลังสุดท้ายเลย อ้วนๆเลยครับ ตัวประมาณนี้ครับหนูครัวแถวบ้านผม นี่ตัวเมียหรือเปล่าตัวเมียมันจะไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวผู้มันจะใหญ่กว่า เกือบครับเกือบไม่ได้ นี่ครับรอยมันวิ่งข้างหลังเนี่ย นี่ครับรอยกินหอยวิ่งข้างหลัง ปื๊ดมานี่ครับ นี่มาโผล่นี่ หรือมันอยู่มันเล่นข้างหลังก็ไม่รู้นะ นี่ครับ คุยมิดเลย เอาละครับ อย่างน้อยวันนี้ก็มีผลงานให้ท่านผู้ชม <laughs> พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันแล้วครับ ครับ อย่างน้อยไม่แห้วแล้วครับสุดยอดครับ8หลังได้1ตัวก็ <laughs> ไม่ได้ตามเป้าก็ยังดีกว่าไม่ได้ครับเอาไปผสมเอาครับพอได้ ผสมกันพอได้กินพอกินเมื่อไหร่ก็เราก็ออกมาประกอบอาหารกินครับ เดี๋ยวทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับฟิตให้แข็งๆเลยนะครับถ้า ฟิตไม่เป็นน้ำแข็งนี่มันจะเสียครับถ้าเป็นน้ำหรือ อ่อนๆหน่อยนี่เรียบร้อยครับเขียวแน่ ฟิตก็ฟิตให้แข็งโป๊กเลยครับจะเก็บไว้ได้นาน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจครับแวะเวียนเข้ามา ฝากกดติดตาม ผลงานรับชมผลงานกันไปนานๆครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ใครออกก็ขอให้มันๆครับ